สวัสดีครับพบกับสุรคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ว้ายมันแมนอยู่ว่ะพี่น้องเสื้อได้อยู่บ่นี่เอาหยังไม่กูอ่านอีกเนาะเขาสิด่ากูอีกแล้วบัดตานี่ กูสิจวดกะจวดบ่ได้เต็มที่แล้วพี่น้องเอ้ยเอาเอาไปฟังกันเนี่ยเอาไม่กูอ่านกูอ่าน <laughs> โอ้ย บิ๊กกินิวแมนยูจ่อปิดดีลคว้าอันเจโลสติลเลอร์ตกลงสัญญาส่วนตัวเลยแล้ว โอ้ไม่แนวใดหรอก แมนยูนะครับขยับเข้าใกล้การเสริมทัพครั้งสำคัญอีกครั้งหลังมีรายงานว่าสโมสรจวนเจียนจะบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับอันเจโลสติลเลอร์กองกลางทีมชาติเยอรมนีของสตุตการ์ดได้แล้วโดยคาดว่านักเตะจะลดค่าเหนื่อยราว หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แหล่งข่าวระบุว่าการเจรจาคืบหน้าไปมากโดยตัวนักเตะได้พูดคุยโดยตรงกับคริสโตเฟอร์วิเวล ผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาของสโมสรเป็นที่โลดแล้ว และมีความต้องการอย่างชัดเจนที่จะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด การตัดสินใจเดินหน้าคว้าตัวสติลเลอร์ในครั้งนี้ ได้รับการผลักดันจากสองส่วนสำคัญในโครงสร้างใหม่ของแมนยู ส่วนแรกคือวีเวลเองที่ชื่นชอบในฝีเท้าของมิดฟิลด์รายนี้เป็นอย่างมาก และมองว่าก็คือคนที่ใช่สำหรับโปรเจกต์ของสโมสร และอีกส่วนที่สำคัญคือทีมวิเคราะห์ข้อมูล Data Team ของสโมสร ซึ่งเป็นทีมเดียวกันกับที่เคยแนะนำให้คว้าตัวเซเนเลเมนผู้รักษาประตูที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ได้ให้การรับรองและแนะนำสติลเลอร์ ว่าเป็นเป้าหมายที่เหมาะสมที่สุดในการเสริมความแข็งแกร่งแดนกลาง สำหรับแอนเจโล สติลเลอร์นะครับปัจจุบันในวัย ยี่สิบสี่ ปีเป็นมิดฟิลด์ตัวคุมเกมสไตล์ Deep Lying Playmaker ที่ได้รับการยกย่องว่ามีวิสัยทัศน์การจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมจนถูกนำไปเปรียบเทียบกับโทนี่โครสตำนานทีมชาติเยอรมนี เขาก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของสตุตการ์ดและทีมชาติเยอรมนีชุดใหญ่ไปแล้ว การมาถึงของเขาจะเข้ามาเติมเต็มแผงมิดฟิลด์ของปีศาจแดงที่กำลังมองหาผู้เล่นที่สามารถคุมจังหวะเกมและเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้อย่างแม่นยำซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทีมต้องการอย่างยิ่ง ขั้นตอนต่อไปก็คือการที่แมนยูนะครับจะต้องเปิดฉากเจรจากับสโมสรสตุตการ์ดในเรื่องของค่าตัวซึ่งคาดว่าจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การที่สามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้ก่อนถือว่าเป็นก้าวที่ใหญ่และสำคัญอย่างยิ่งในการปฏิบัติการไล่ล่าตัวกองกลางเป้าหมายรายนี้นะครับ เออคืออยู่แล้วล่ะครับเล่นดีอยู่แล้วครับอันวัยยี่สิบสี่ปีครับอันเยอรมันมันเตะดีเลยพี่น้อง มันบูดีครับหมอนี่ผมมึงมันเล่นอยู่ กะมึงก็สิยากหยังล่ะบอร์ดบริหารอินออดมึงก็ขายอูกะเตะที่ล่ะเอาเงินมาซื้อบังนี่แม่นบ่ล่ะครับพี่น้องหรือว่าจังใดโอ้ยของมันชั่วอยู่แล้วขายไปโลดอูกะเตะมึงบ่ได้ใส่ เอามายืนคูเมนูก็ได้ตัว ลองมึงตัวพี่น้องหรือว่าจังใด ล่ะบัดนี้ เจาะลึกอาถรรพ์เก้าสิบนาทีของเมนูสถิติสุดช็อกที่อาจทำอมริมสั่งแบนยาว จากฮีโร่ผู้ยิงประตูชัยในนัดชิงเอฟเอคัพสู่แข้งถูกลืมข้างสนาม เกิดอะไรขึ้นกับคอบบี้เมนูนะครับแฟนบอลปีศาจแดงกำลังร่ำร้องหาคำตอบ สถิติอันน่าตกใจบางอย่างอาจเป็นคำใบ้ว่าทำไมรูเบนอมริมถึงเมินหน้าหนีดาวรุ่งขวัญใจมหาชนคนนี้อย่างไม่ใยดี มันเล่นว่าเขาระบบอมริมแหละพี่น้องเอ้ยหรือว่าจังได กินเขาแล้วก็บ่ล้างจานซอยเขาบ่เขาเลยเครียด สถานะที่ดิ่งเหวสถานการณ์ของเมนูในฤดูกาลนี้น่าใจหายนะครับจากแกนหลักในแดนกลางกลายเป็นเพียงแค่ตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บโอกาสลงตัวจริงเพียงแค่ครั้งเดียวในศึกครับก็จบลงด้วยฝันร้ายของทีมนี่คือภาพที่แฟนบอลไม่อยากจะเห็น แต่สำหรับอมริมนะครับมันอาจเป็นการตัดสินใจที่อิงจากข้อมูลไม่ใช่อารมณ์นะจ๊ะ เปิดสถิติสุดช็อกเมื่อเมนูลงเต็มเกมคือหายนะ เมื่อเจาะลึกลงไปในสถิติการเล่นเต็มเก้าสิบนาทีของเมนูภายใต้การคุมทีมของรูเบนอมริมเราก็ได้พบกับตัวเลขที่น่าสะพรึงกลัว โดยลงเล่นเต็มเกมห้านัด ทีมแพ้ไปถึงสี่เกมว้ายมันจังสั่นก็จะเสียเอามันลงที่ละพี่น้อง หากนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกลงเต็มเกมสี่นัดแพ้รวด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้ายมันเป็นโตเอียงเลยโตเอียงเลยพี่น้องเลยที่เลวร้ายไปกว่านั้นนะครับคือสามในสี่ความพ่ายแพ้ในลีกเกิดขึ้นในโอลด์แทรฟฟอร์ดบ้านของตัวเองด้วย สถิติเหล่านี้คือคำตอบที่ชัดเจนหรือไม่ ไม่น่าแปลกใจเลยที่กุนซืออย่างอมริมอาจมองว่าการมีเมนูอยู่ในสนามครบเก้าสิบนาทีคือลางร้าย และเป็นความเสี่ยงที่เขารับไม่ได้ในสถานการณ์ณปัจจุบัน เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนเขาคือแพะรับบาปนะจ๊ะหรือมีอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ อย่างไรก็ตามเมื่อสืบค้นให้ลึกลงไปอีกนะฮะ ก็กลับพบข้อสังเกตที่น่าสนใจอย่างยิ่งในเกมพรีเมียร์ลีกทั้งสี่นัดที่ทีมแพ้พังพินาศเมื่อเมนูลงเล่นเต็มเกมโดยคู่หูในแดนกลางของเขาคือมานูเอล อูกาเตทั้งสี่เกมต่างหาก นี่อาจไม่ใช่ความผิดของเมนูเพียงแค่คนเดียวนะจ๊ะแต่อาจเป็นปัญหาเคมีมรณะของคู่มิดฟิลด์คู่นี้ที่ไม่สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภาพจำในเกมที่ทีมบุกถล่มเอเวอร์ตัน สี่ศูนย์ ซึ่งเมนูจับคู่กับคาซีมิโร่นะจ๊ะและโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมยังคงเป็นเครื่องยืนยันชั้นดี คำถามสุดท้ายจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าเมนูดีพอหรือไม่แต่อยู่ที่อโมริมกล้าพอที่ให้โอกาสเขาอีกครั้งกับคู่หูที่ใช่หรือไม่ก่อนที่เพชรเม็ดงามเม็ดนี้จะเลือนหายไปจากโรงละครแห่งความฝันตลอดกาลนะฮะ เออมันก็แมนความเขาเว้าอยู่แล้วล่ะครับ มึงเอาไปจับคู่หยังกับบอกอูกะเตมันซา จับบวนยังลั่นอยู่บอกอูกะเตนะมึงเสือกูแลนว่ามันขี่แตกใส่ส่งโอ้ยแต่ละนัดกูเลิดเสียวอยู่จับบวนกันยังบ่อยู่อยู่พี่น้องเอ้ยมึงก็โอ้ย อะโมลิมเอ้ยมึงลองอันคู่กับคาซีเมโรมึงติล่ะ มึงลองมึงแหน่จักแมทโอ้ยบอกปอบมึงเอ้ย เมอร์สันนะผีใช้เชสโก้บูไบตัน ฟันเจ้า พอเมอร์สันนะครับอดีตกองกลางคนดังของ อาร์เซนอล มองว่าแมนยูควรที่จะใช้เบนจามินเชสโก้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่พบกับไบรตันในวันเสาร์นี้ มึงไปเสือกยังน้ำเขาอีกแล้วโอ้ยบักตำนานปืนไงอันนี้เขาแมนยู ปีศาจแดงนะครับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังบุกชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง โดยเกมดังกล่าวโรเบนเรมตัดสินใจให้เชสโก้เป็นตัวสำรองแต่ในเกมกับเดอะชีกัสทางเมอร์สันมองว่ารูปแบบจะแตกต่างออกไป และเชสโก้เหมาะสมกับเกมแบบนี้ แมนยูนะครับเล่นกันได้ดีมากในเกมกับลิเวอร์พูลเมอร์สันกล่าวกับสกายสปอร์ตสกีด้า แต่ตอนนี้พวกเขาชนะสามจากสี่นัดหลังสุดแต่เกมนี้มันเป็นเกมที่ยากมากสำหรับลูกทีมของรูเบนอโมริม ไบรตันชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างง่ายดายเมื่อกันที่แล้ว ยังตัดสินอะไรในตอนนี้ไม่ได้สำหรับแมนยูหากพวกเขาชนะเกมนี้มันคงเป็นผลการแข่งขันที่เยี่ยมมาก อโมริมตัดสินใจอย่างกล้าหาญที่จะให้เบนจามินเชสโก้เป็นตัวสำรองเกมลิเวอร์พูลและมันก็ได้ผลตอบรับที่ดีสำหรับเขาซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาจะทำแบบนั้นได้อีกหรือไม่เพราะมันต่างจากเกมกับลิเวอร์พูลเพราะไบรตันอาจจะถอยลงไปต่ำกว่าในเกมนี้ ดังนั้นผมไม่แน่ใจว่ามาตุส กุนยาจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนในการดึงกองหลังออกจากพื้นที่ที่เหมือนที่เขาเคยทำได้กับเวอร์จิล ฟานไดค์และอิบรามาโกนาเต้ผมรู้ว่าอมริมชอบเมสันเมาส์มากแต่ผมคงตกใจมากถ้าเชสโก้ไม่ได้ลงเล่นเพราะเกมนี้เหมาะกับกองหน้าร่างใหญ่มากกว่า ผมไม่คิดว่าแมนยูจะชนะเกมนี้หรอกผมขอเลือกผลเสมอ หนึ่งหนึ่ง เฮ้ยมายุ่งหยังมันเสือกหยังน้ำละว่าบอกปอบมึงเอ้ยบอกมุขี่ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบแรงนะฮะของวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนะครับจวดคือเก่า